เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย อ่า สะอาด สะอาด อ่า กินข้าวอิ่มแล้วนี่ ไม่หิวแล้ว มีกำลังแล้วเนาะมีกำลัง กูบอกง่วงนอนมันนะ โอ้เป็น เด็กลูกหลานนักเรียน นอนตื่นสาย วันเสาร์อาทิตย์ก็โน่นเล่นแต่เกม เป็นธรรมดาเราต้องฝึกอยู่ เป็นพระเนี่ยโอ้ยเป็นพระหนุ่มเณรน้อยใครจะไปรู้ เป็นธรรมเนียม ต้องฝึกกัน ทหารนี่เขาให้เวลานิดๆหน่อยๆนะ ขี้เยี่ยวล้างหน้าแปรงฟันรู้สึกให้เท่าไหร่นะห้านาทีหนึ่ง ขี้เยี่ยวล้างหน้าแปรงฟันห้านาที ขี้ด้วยเยี่ยวด้วยแล้วก็แปรงฟันด้วย ห้านาทีแล้วเขาก็อยู่ได้เลย ถ้าเรา เวลาช้าก็ช้า ห้องน้ำไม่เพียงพอคนเยอะอะไรต่างๆเราจะไปบ่นนะ นับสิบอเด้อโยมเด้อที่มาทีหลังนับสิบอเด้อเนี่ย โยมครูผู้ชายสองคนกาแฟคนละห่อ เนี่ย ลืมพนมมือเนี่ยเข้ามาเนี่ย มาช้า เสียค่ากาแฟได้โยมเด้อกติกาต้องลงไงนะต้องต้องเสียเด้อ ห่อเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทว่ะ อ่ะตอนนี้เรา มาพร้อมเพรียงกันแล้ว <coughs> พร้อมเพรียงกัน ร้องเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยร้องได้ตลอดเวลา ได้รับเหรียญทองมาเลยล้างมานั่นแหละ อ้าว พนมมือขึ้นโยม เขาพูดยังไงนะ ธงชาติและเพลงชาติไทยจงภูมิใจในเอกราชเป็นบ่ เอาว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ธงชาติไทย และเพลงชาติไทย
โอ้บอกคือเราว่าพร้อมๆกัน <laughs> มันสวนทางกับเขาเอาว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม ธงชาติ พร้อมเพรียงกันหนึ่งสองสามประเทศไทยรวม
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุก วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยในรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละ เลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าลืมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
น้อมศีรษะลงนิดหนึ่ง นึกถึงบรรพบุรุษปู่ตายายายที่เอาเลือดทาแผ่นดิน เอาหันมาทางนี้ในหลวงพระบรมฉายาลักษณ์นิดหนึ่งสามสิบห้าองศา ซ้าย นั่งพับเพียบท่าเดียวกัน เวลากราบเนี่ยกราบแบบถวายบังคม ต้องนั่งพับเพียบกราบยังไงเป็นครูต้องสอนเด็กมาแล้ว ลองทดสอบกราบไปก่อนเนี่ยเอาหนึ่งสองสามลองกราบลงเอามือไปยังไงก่อนนะ เอาหนึ่งสองสามกราบ แม่นบ่ มันไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บไปอย่างนี้หรือเปล่าเคยดูทีวีไหม เวลาเขาลาเสด็จลาไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ย คุณครูผู้หญิงอาจจะได้ทำเป็นบ่อยอ่ะทำไง เออนั่นนะ คุณครูนั้นเป็นนะเคยรับเสด็จไหม ต้อง เอ็นเด็กนะมือนี้ต้องไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ไม่ต้องแบมือ อ่ะพร้อมเพียงเอาซ้อมใหม่เอาหนึ่งสองสามเอากราบ ไงปึ๊บเอาพูดด้วยขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระเจริญยิ่งยืนนานเอาเงยขึ้น ตั้งใส่อก สรรเสริญพระบารมีกัน ในหลวงมันป่วยโรงพยาบาลศิริราชแต่ตัวนี้ บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี บางทีก็สุขภาพออกมาแวบเลยนะนั่งรถเข็นมาผ่องใสบางทีก็คนแก่แล้วเนาะแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบห้าแปดสิบหกแล้วก็ จะอยู่ให้เรากราบได้อีกกี่ปี เพราะต้องเราหลับตานึกถึงธรรมคำสอนพระเจ้าอ่ะเกิดแก่เก็บตายเป็นสิ่งที่ธรรมดา เพราะฉะนั้นพระองค์ท่าน ชวนอยู่ป่วยอยู่ คุณงามความดีที่เราพอมีพอได้พอเป็น ถวายให้เป็นพระราชกุศลพนมมือ นึกถึงพระองค์ท่าน แล้วก็น้อมจิตน้อมใจ นำส่ง คุณงามความดีก็เรียกว่าถวายเป็นพระราชกุศลแต่พระองค์ท่าน พระองค์ท่าน ปกบ้านครองเมือง เราจะได้มีความสุขมีความเจริญ เอาพร้อมเพียงกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมเพรียงกันหนึ่งสองสาม ข้าวรพุทธัต
มโนและศิรการ โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพาบริบาล ผล พระคุณทารักษา รวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริต ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
กราบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเงยขึ้น ต่อไปมาไหว้พระกัน ชาติศาสนามหากษัตริย์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อาวา
วา เมกราบ
พุทโธเมนาโถ
โทเมนาโทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะ
ตาธัม
ธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะ
โต
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
โต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
โต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม
พุท
โธเวชาจารณสัมปันโนสุขโต
โล
กวิโทอนุตตโรปุริสธรรม
มาสาร
ติสัทธาเท
ว
เปิดพัดลม
มนุสานะ
ก่อน
พุทโธภะ
คะวาติสวา
คา
โตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากา
ลิโก
เอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจ
จ
ตังเวทิตาโพวินโย
เห
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาปฏิปันโนภะคะวะโตคุกเข่าคุกเข่า
สังโฆสา
มีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยติ
ทังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุ
คลา
เอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอา
หุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญจ
ลิ
กรณิโยอนุตตลังปุญญาเขต
ตัง
โลกัสสติ กราบลงหนึ่งครั้งกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา น้อมลงอ้าวนั่งลง มันตัวนี้เป็นอะไร กึกกึกกักกัก วันนี้วันที่สอง ไปไหนเนาะมาไอ้คุณ สองสองสองครูเมื่อกี้เดินไปไหนมา ฮะโยม เปล่าไม่ได้ทำโยมหรอฮะ อ๋อเปล่าไปถามโยมถามนี่ ถามครูที่ถูกบังคับมานะ ไปต้องลามาต้องไหว้ได้โยมเด้อไปไหนมา เวลานับกติกาคือกติกา อ่า ตอนนี้เหมือนเราเป็นนักเรียน เป็นผู้เข้าอบรม ไปต้องลามาต้องไหว้ออกนอกวัดปุ๊บเนี่ยต้องต้องต้องลาเนี่ย ต้องลา ต้องลา เหมือนกับเป็นพระเนี่ยพระไปไหนก็ต้องบอกถ้าเป็นพระในวัดหรือเป็นแม่ชีหรือเด็กวัดก็แต่ ผมจะขออนุญาตไปข้างนอก ทักหนึ่งต้องบอกเวลานะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมาก็ต้องมากราบเจ้าวาด รู้ว่ามาแล้ว ทำไมพระพุทธเจ้าถ้าไปไม่ลามามาไม่ไหว้เนี่ยพระเจ้าปรับอาบัติอีก ปรับอาบัติเลย เพราะว่าเผื่อมีเหตุข้างหน้า ไม่มีใครช่วยได้ ถ้าไปลามาไหว้โอ้ ตอนนี้ท่านกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้เห็นคนนี้กำลังไปโอ้โหกำลังไปปั้มข่มขืนเอ้าฉันอยู่นี่อยู่คนละคนมั้งอ่ะได้แก้ต่างได้ไง พระเจ้านี่เฉียบแหลมมาก นั่นคือก็จึงจะมีกติกาของวัดหรือว่าที่วัดไหนก็ตาม ไปลามาไหว้แล้วก็เป็นกติกาของโรงของทหาร ของโรงเรียน โรงเรียนก็เหมือนกันไปก็ต้องลาผอ.ทำธุระส่วนตัวหรือเปล่า มาลงทะเบียนกี่โมงมาลงอ่ะ โรงเรียนเรามีลงไหมโยมมีลงไหม กี่โมง เจ็ดโมงเช้าแต่มาแปดโมงลงเจ็ดโมงใช่ป่ะ <laughs> นิสัยอ่ะ <laughs> นิสัย นั่นคือน้อยๆคนที่ ถ้าผอ.เฮียบหน่อยก็ดี พอไม่เฮียบหน่อยก็เอาละปล่อยตามมานี่รีบมาสายแต่เวลาขากลับรีบกลับ กลับ ไม่รู้เป็นไร ถามว่าผิดศีลไหม ผิด ในทางในทางทฤษฎีเนี่ยในทางหลักเศรษฐศาสตร์ เรากินเวลา เราเรากินได้เงินจากภาษี ชาวบ้านชาวเมืองมาทำไร่ทำนาไถนาเราเสียภาษีไปเนี่ย เราเนี่ยเงินเดือนเราจากภาษีราชกรกินกินเงินจาก หลังคนเนี่ย ภาษีอื่นๆบ้างภาษีเหล้าภาษียาภาษีอื่น แล้วก็ ค่าดอกหญ้าค่าที่ดินค่าอะไรต่างๆเนี่ย เราใช้เงินให้คุ้มค่า แล้วใช้เวลาค่า น่ะ กลับกี่เวลาเขาบอกให้กลับเท่าไหร่ก็กลับตามนั้นแหละ หรือกลับน้อยก็ไม่เป็นไรหรือทำงานล่วงเวลาไปต่างๆงานไม่เสร็จ ถือว่าเป็นการให้โอกาส แก่สังคมให้โอกาสแต่ แก่สังคมไป ส่วนตัว ก็คือส่วนตัว เป็นครูน้อยหรือว่าแต่ครูใหญ่ แต่ครูใหญ่เอาใจใส่ก็ดีอยู่ดูตรวจสอบถ้าวันโรงเรียนไหนได้เกิดทำจริงมาตรฐานมันมีอยู่ คุณครูตอนเช้ามาปุ๊บต้องอยู่หน้าไอ้ประตูเข้าประตูออกประตูเข้าเนาะ นักเรียนมาก็สวัสดีครับคุณครู ดูนักเรียนลงรถก็เข้าเข้าโรงเรียนต่างๆเช็คให้เรียบร้อย นี่คือตามมาตรฐาน ตามมาตรฐานของของ ระบบระเบียบ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ไปอยู่กับเอกโรงเรียนเอกชนมากเกิดมากกว่า ครูเอกชนน่ะพวกเราเนี่ยเริ่มคือเริ่มเข้าสู่เป็นครูมืออาชีพ เป็นครูมืออาชีพเด้ จริงไหมโยมจริงไหม เนี่ยมืออาชีพ แต่ครูที่สอนเด็กโรงเรียนอนุบาลสอนเด็กโรงเรียนขยายเอกโรงเรียน เอกชนน่ะครูสมัครเล่น จบป หก ก็พอสอนได้อยู่ม หก อ่ะ อนุปริญญาก็สอนได้เงินเดือน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า แปดพัน แปดพันห้า เก้าพัน เก้าพันห้า หมื่นหนึ่ง ถามว่าเขาตื่นกี่โมง ตื่นตีห้ากว่าๆนั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงเรียนจะไปดูวรราชเนี่ยแล้วไปนั่งรถบัสแล้วไปรับนักเรียนนู้นอำเภอภูหลวงมันนะ ไปรับนู้นหนองหินนั่งรถบัสไปนะ นักเรียนเขาเท่าไหร่นะ สามพันคน นักเรียนเยอะที่สุด ถ้าเป็นโรงเรียนปอน่าจะเป็นที่วรราช โรงเรียนเมืองเลยน่าจะน้อยกว่านะ เพราะเพราะเจอไอเอกชนซิลไปเยอะ เรียนชุมชนสมัยก่อนพันห้าพันสี่พันสามเดี๋ยวนี้ได้แปดร้อย ประจันตะเอาไปมั่งวรราชเอาไปเยอะ โรงเรียนน้อยโรงเรียนเมืองเลยมั่ง มหาไทยเอาไปกินมั่ง หมด เด็กออกมาน้อย แต่คุณภาพแต่ครูที่สอนในโรงเรียนเนี่ย เงินเดือนแต่ละคนเนี่ยถ้าคนไหนอายุอาการอย่างท่านอาจารย์นะสามสิบห้าปีเนี่ย สามสิบปีเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่น ห้าหมื่นก็มี อยู่กันเต็มโรงเรียนเนี่ยย้องแย้มย้อมแย้มเนี่ยอยู่กันเต็มโรงเรียน แต่งานน้อย ไปดูโรงเรียนเอกชนเงินเดือนแค่ แปดพันห้าร้อย สอนห้องละสี่สิบคนโยม อาตมาไปดูแล้วโอ้โห เขาใช้เงินเขาใช้คนคุ้มค่าเงินจริงๆผู้อำนวยการเออเขาเรียกว่า หนึ่งโรงเรียนเอกชนก็จะมีอะไรนะหนึ่งอาจารย์ใหญ่ ผู้จัดการอีกอันหนึ่งใช่ป่ะเหมือนบอลน่ะ อ่า ผู้บริหารทั้งหมดเขาจะอยู่เบื้องหลังไม่ได้โชว์ข้างหน้าเท่าไหร่เห็นป่ะ รับเงินอย่างเดียว ดูแลทั้งบทระบบ มีกล้องวงจรปิดแต่ละห้องครูสอนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าดูที่ห้องนี่ดูคอมพิวเตอร์นี่ เห็นป่ะจอใหญ่สำนั่นเนี่ย คุณครูเด็กเรียนเข้าคุณครูสอนหรือเปล่าเขาดูที่จอ ครูก็ต้องทำงาน แล้ว หนึ่ง โรงเรียนเขาไม่ปิดถือว่าเขาจะมีนักวิชาการคนหนึ่ง คอยไปประชุมกับอะไรนะ กับเขตกับอะไรต่างๆไปประชุมนู่นประชุมนี่ไปหิวต๊อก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  พอถึงปั๊บเขาก็มีไอ้เครื่องไม้เครื่องมีทั้งวิดีโอทั้งมีอะไรต่างๆพอประชุมเสร็จแล้วก็เอามาฉายใส่จอแล้วประชุมครู คุณวันไหนมีประชุมก็กลับบ้านสองทุ่มสามทุ่มเนี่ย พรุ่งนี้จะทำงี้อย่างงี้ เป๊ะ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  โดยครูไม่ต้องไป ครูไม่ต้องไป ไปประชุมคนสอนนะ คอมพิวเตอร์สอนไปภาษาไทยสอนไป เขาถึงว่าผู้แม้แต่แม้แต่ลูกครูยังไปสอนลงเอาไปฝากนะฮะมีลูกใครมีลูกเอาไปสอนโรงเรียนเอกชนบ้าง คุณครูอ่ะ ถ้ามันไม่สอนเองอ่ะ แน่จริงสอนเองดิ ที่เป็นสอนนั่นเด็กเด็กเมื่อวานซืนเด็กครูใหม่ๆจบไปถึงปริญญาตรีด้วย แต่สอนเนี่ยเขาสอนสามารถสอนให้ลูกเราอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง เพราะหนึ่งครูเขาไม่ทิ้งเด็ก อยู่กับเด็กตลอดเวลาประมาณแปดชั่วโมง แต่ละวัน แล้วเด็กก็จะกึ่งรักครูคนนี้มาก เหมือนแม่เขาคนหนึ่ง แต่เวลาครูเอามืออาชีพอย่างพวกเราเนี่ยเยอะประชุมเยอะปิดโรงเรียนเยอะไอ้นู่นเยอะไอ้นี่ไป หอบเอกสารตะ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 วิ่งไป เลยครูกับเด็กเลยห่างไกลกัน อะไรอย่างนั้นนะมันเป็นอะไรรัฐบาลหลงทางแล้ว ถือว่าอย่างครูเนี่ยอย่างคนเนี้ยหนึ่งสองสามมีเงินนะจับมือกันมีที่ยี่สิบไร่ไปสร้างโรงเรียนเอกชนก็ได้ จะเอาแบรนด์แบบไหนสอนเน้นกีฬากีฬาเด่นเน้นกีฬาก็ได้ ยิ่งไปเปิดโรงเรียนแบบเออเดี๋ยวนี้บอลกำลังฮิตทำสนามกีฬาบอลอย่างโยมก็ไปดูสนามกีฬาบอลส <laughs> นามกีฬานี่ดูข้างหลังวัดเนี่ยกำลังทำเนี่ย บอลสปุงซิตี้ของนายกป๊อก ต่อไปจะมีวังสะพุงซิตี้อยู่เด้อาตมาได้ดูบอลทุกกับทุกนัดแต่ว่าดูท่าแล้ว <laughs> ดอกหูเด้ เขาก็มีโรงเรียนมีเด็กมาดู รถข้างๆวัดอยู่ เพราะฉะนั้นคือ อันนี้เป็นของเทศบาล พยายามเน้นพยายามสอนบอกเป็นเวลานะเฮ้ยโรงเรียนรัฐเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันต้องดีกว่าโรงเรียน มันต้องดีกว่าโรงเรียนรัฐหน่อยนะอย่างน้อยน้อยๆเหมือนเอกชนเนี่ย มันต้องระบบระเบียบไม่ใช่แต่งตัวสวยผูกไทยอย่างเดียวเด็กอะ่ะ ทุกอย่างมันต้องเก่งไปด้วย แต่ยังยังอ่อนอยู่ยังอีกหลายยังอีกหลายปี ร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมี การแสดงออกยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยกล้ามันพูดถึงว่าบทบาทของเรียนเอกชนเนี่ย เวลาเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออกเขาทำไงหรือเปล่า คือมันเป็นผลพวงว่าทำไมถึงโรงเรียนเยอะถามว่าเขาไปจ้างมาไหม ผู้ปกครองพึงพอใจ เพราะ อยู่ๆก็มีรถบีบแกแป้นแป้น จอดหน้าบ้านแล้วเด็กขึ้นรถปุ๊บ หน้าบ้านเอ๊ะ แม่แม่ไม่ต้องไปส่งที่โรงเรียนเหมือนกับโรงเรียนรัฐโรงเรียนรัฐเด้เห็นป่ะขี่มอเตอร์ไซค์แหมไปส่งฝนตกฟ้าร้องไปส่งลูกอันนี้บีบแกแป้นแป้นรถมาแล้ว พอถึงห้าโมงปั๊บแป้นแป้นส่งรถถึงบ้านแล้วแม่จะทำอะไรก็ได้เล่นไพ่ก็ได้อะไรก็ได้ มันเป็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 นทางของเอกชนไปเลย ตอนนี้อีกหลายอีกหลายโรงที่จะตั้ง จังหวัดเลยเนี่ย เขาเห็นว่ามันเป็นเงินเป็นคำ แล้วรัฐเปิดช่องโหว่ด้วย เสร็จแล้วเนี่ย ครูจะตกงานกัน โรงเรียนยุบไปเท่าไหร่เอ้าปีเนี้ยผ่านมาน่ะ นาแห้วก็โดนยุบไอ้แถวเขตสามในหลายโรงเรียนที่โดนยุบเด้ โดนยุบแล้วก็เอาครูเอ็นมาไว้รวมรวมกัน จะออกรถทางไรอ่ะรถตู้ไปรับนักเรียนโอ้แล้วบริษัทโตโยต้าก็ได้ประโยชน์แล้วมั้ง มันเอื้ออำนวยกันไม่หมดเลยทำไมไม่อบตไม่จัดโรงเรียนดีหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำบลหนึ่งเรียนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเรียนหางบประมาณลงไปใส่ให้เด้ อาตมาเนี่ย เวลาสสมาหรือใครมาประชุมอาตมาก็อัดเรื่องนี้ ประชุมนั่นกับไอ้ประชุมต่างๆก็พยายามเป็นกรรมการในนักศึกษาก็พูด ไม่เป็นพระที่ไปนั่งก็เป็นกรรมการแล้วนั่งอมน้ำลายเฉยๆนะ อะไรไม่ชอบมาว่ากดอาตมาพูดเลยว่าเลย ไม่ได้สนใจใครทั้งสิ้นไม่ได้กลัวใครเนี่ย เสร็จแล้ว เด็กอ่านอ่านหนังสือไม่ออกอ่าไปเรียนรัฐ ไม่ออก ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ต่างๆเนี่ยมันก็เลย เขาก็เลยเอาเด็กออกจากโรงเรียนเราแล้วไปอยู่โรงเรียนนั่นอ่ะมัน มันเหมือนกับถ้าเกิดอาตมาถ้าเกิดเป็นอาตมานะ เหมือนเป็นครูหรือเป็นผอเนี่ย เอ๊ะ เราไม่ดีตรงไหนวะ มันต้องมาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ลูกคุณอ่านไม่ออกเพราะว่าระบบตรงไหนมันไม่ดี เอาไปเต็มหมดตัวเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเราเปิดขยายโอกาสได้นะมหนึ่งแล้วมสองแล้ว ไม่ให้เด็กออกไปไหนเลยเด้ แต่แต่อนุบาลยันมหนึ่งยอมมสอง ราคาเทอมเนี่ยโห ไม่ใช่ถูกนะ เทอมนึงก็เบ็ดเสร็จอ่ะค่ารถค่าเรือเบ็ดเสร็จเลยไม่ได้ไม่เสียเทอมนึงก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามหมื่นละ บวกค่ารถค่าค่าเรือค่ากินอะไรต่างๆบวกไปด้วยพร้อม เรียนปอนะ สองเทอมก็ประมาณหกหมื่น เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเด็กสังเกตเวลาเด็กคนไหนอ่านเขียนไม่ได้อ่านไม่ออก อ่อนภาษาไทยอ่อนวิทย์คณิตเขามีเข้าค่ายภาษาอังกฤษเข้าค่ายวิทย์คณิตเข้าค่ายภาษาไทยโยมเนี่ย แล้วก็คุยกับครูนะครูก็ไอ้ผู้จัดการเลยมาคุยกับผู้ปกครองเลยมีคนคุยว่า คุณพ่อคุณแม่ อยากให้ลูกอ่านไอ้ลูกคุณอ่อนนะมีกี่คนอ่อนอย่างนี้ต้องติวติวภาษาไทยนะติววิทย์คณิตนะ ติว ครูเขาเอาครูเขาเนี่ยมาสอนพิเศษ แล้วก็ตกลงอ่ะเออเพิ่มให้ครูอีกสองร้อย ตกลงไหมผู้ไอ้คุณแม่ตกลงไหมตกลงค่ะคือร่วมตกลงก็คือ แล้วให้ผู้แม่เออผู้ปกครองมารับกลับตอนสองทุ่มทุ่มกว่าๆสองทุ่ม นี่ ระบบเขา แต่โรงเรียนเราอย่างพวกครูอย่างมืออาชีพอย่างเราบางคนสอนสอนในโรงเรียนไม่เก่งแต่ไปสอนสอนนอกเวลาเก่งไปเรียนพิเศษสอนพิเศษเก่งเนี่ย เห็นแถววังสะพุงก็เยอะอยู่ อาตมาไม่เห็นด้วย ที่จะให้ครูไปสอน อย่างนั้น แล้วครูคนเดียวสอนตั้งแต่ อนุบาลปหนึ่งปห้าปหกได้ไปติวยังไงนะติววิชา ว่ามันจะเก่งอัจฉริยะเป็นนะ เอาอาตมาไปจอดรถยืนอยู่เอา มันมีตั้งแต่เด็กอายุไอ้ตั้งแต่อนุบาลสามก็มีปหนึ่งก็มีปสองก็มีปสามก็มีมหนึ่งก็มีแล้วครูนั้นก็อยู่คนเดียวสอนคนเดียว โอ้ยในโรงเรียนเราในโรงเรียนเราเนี่ยมีตั้งแต่ครูเก่งปฐมวัยวิทย์คณิตต่างๆมีหมดทำไมผอ.ไม่จัดระบบ ให้มันดี ระบบผอนะที่คือถ้าเกิดเราบูรณาการเนี่ยคุณครูจะไปไหนนะ ฮะ ไปต้องยกมือก่อนได้ยกมือแล้วให้ถามว่าให้อาจารย์มาถามว่าไปไหน เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนะใหม่เด้อ โยมเขียนชื่อตามเบอร์นะโยมนะเดี๋ยวจะให้ คนไหนจะมีวุฒิบัตรให้ คนไหน จะกลับไม่ให้เด้อพรุ่งนี้จะกลับก่อนเนี่ยไม่ต้องเขียนนะข้ามไปเลยนะ อ่าไม่ให้เปลืองกระดาษ มามาแล้วกลับนั่นคืออาตมาเล่าให้ฟังยังไม่เข้าหลักการหรอก เล่าให้ฟังทำไมเพราะอาตมาเคยไปอบรมที่นั่นแล้วเขาก็มาอบรมที่นี่ อาตมาก็ไปดูเดินเลาะทุกห้องต่างๆเพราะเป็นกรรมการทางศึกษาระดับศรีสงครามวิทยากับชุมชนระดับนี้ต้องเดินไปดูโรงเรียนอื่นด้วยรู้เขารู้เรา โรงเรียนพระราชทานโรงเรียนในฝันเป็นยังไงเพราะอาตมานั่งประชุมอยู่ตลอดเวลาถ้ามีพระ ก็โดนสัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆอยู่เวลาเขามาประเมิน ประเมินปุ๊บที่เราไม่รู้จักหรอกเราก็เออเราต้องศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกับครูด้วยแล้วเออแล้วก็ไปดูตามโรงเรียนบ้านนอกโรงเรียนต่างๆอ่าผอ.บางคนโอ้โหผูกไทใส่สูทอย่างดีเลย แต่ผอ.บางคนก็ตัดหญ้าเลยนะอย่างโรงเรียนชุมชนผอ.ตองแกก็ทำงานเหมือนกับพันลงเนี่ยคือกากคือกากของแกนั่นแหละ อันนี้